ก็ มันหายเป็นปกติเลยนะ หายเป็นปกติเลย ก็เลยบอกว่าท่านผู้ใดถ้ามีอาการอย่างนี้
อาการหมอนรองกระดูกทับเส้น
อาการหมอนรองกระดูกทับเส้นลองมาพบท่านอาจารย์เมธาดู ผมรับรองได้ว่า จะหายเป็นปกติอย่าไปผ่าตัดนะครับถ้าผ่าตัดแล้วจะมีปัญหา ถ้าอาจจะเดินหลังคดก็ได้นะฮะลองมาพบท่านอาจารย์แก้อาการดู
ขอบคุณ
รับรองครับ
ขอบคุณมากครับผม
ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณคุณวิรัตมากที่ให้ความไว้วางใจหมอเมธาแล้วก็ฝากขอบคุณไปยังลูกสาวด้วยที่เคยมาแก้อาการกับหมอเมธานะครับและตอนนี้กลับมาใช้ชีวิตได้ปกตินะครับใครก็ตามที่มีปัญหาหมอนรองกระดูกทับเส้นนะครับไม่ต้องผ่ามาหาหมอเมธานะครับและ
ครับครับ ครับ
การมาหาหมอเมธาง่ายนิดเดียวครับดูลิงก์ที่อยู่ใต้คอมเมนต์นะครับ